แต่ว่าความฝันมันก็บ่คือเก่าดอกแต่ว่ามันหักได้ตัวเลขตัวเก่า
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีแอดมินสวัสดี
อ่าสวัสดีครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างเนาะ
ครับผม ครับ
แซ่บบ่ล่ะอิ่มบ่ล่ะเขา
โอ้ย บ่อิ่มก็สิอิ่มต้นเบิดเนาะ <laughs> มื้อนี้คือให้หน่อยเถอะบุนี่
โอ้ย
บัดบ่มื้อให้หลายๆเออ
มันเบิดเนาะ การเบิดต้องเข้าใจเด้
เออ
มือมันเบิดมันก็ได้
เออ
บอดไหซื้อได้เตี้ย
อ่าแบ่งกันตัว
เออ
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 แบ่งกันอยู่กันกินวันนี้กันมาบ่ได้กินก็สิว่าอีกแล้วบ่
ครับ เอาเอา
เออ
โอ้นานมาว่าสันฝัน
อืม โอ
ฮะ
้
ฝันหลายมื้อละ
โอ
โอ้้
จะสิลืมแล้ว
อืม
นอนยังไงฝันได้ฝันดีเอากระดอกกระเดียบปะนี่
อ
โอ้ตัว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 
ื ม
ฝันสู่คืนเอาหล่น
เออ
อ่า
จังได๋ค่อยไปฝันดูเครื่องบัดนั้นว่าติ
อ่าแต่ว่าความฝันมันก็บ่คือเก่าดอกแต่ว่ามันหักได้ตัวเลขตัวเก่า
โอ
โอ้้
ฝันจังไหนเอางวดที่แล้วคือว่าได้คักได้แน่ศาสนา
อ่าเป็นไง
อืม
เอาอัน
บ่เคยซื้อก็ซื้อ
เออ
เออหาสะหาเสีย
อ่า
เออ
โอ้มันก็ฝันคักฝันแน่พุ่น
เออ
คักฝันแน่
เออ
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 โยมมาว่าซั่น
โอ้ย
อืม
ยิงยี่เลย
โอ้ยิงเย่ใส่อืม
โอ
บ่เคยฝันแสบฝันนัวเทีย
้
เออแหกกดก็นั่น
<laughs> เนี่ยกดสวรรค์ก็ได้เตี้ย
อืม
โป๊ะเลยเหรอเตี้ย
ถือเสือวะ
อืม
โอ้
นี่
ได้เบิดแม่นบ่ทุกคน
ได้
อืม
โอ้พอได้ใส่ได้ซอยได้ใส่หนีใส่
อ่าอ่า
อื
สิน
มีแห้ง
ม
มีแห้งเติบอยู่
เติบเนาะ อ่าอ่าอ่า
เออ
คือฝันนี่แหละเตี้ย
คือฝันนั่นล่ะแต่ว่าอ่างวดนี้ก็
ฮะ
งวดนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
เงินในเงินเก็บบ่ว่าหันใส่หนี้ใส่สิน
อืม
เอออดอดสบายเลยสาธุแม่มันบอมันยังอีกอยู่
อืม
เออ
นี่ยังอีกอยู่
เอายังไม่ได้หมดเลยเลย
เออขอเพิ่นอีกอยู่ว่าโอ้สาธุเอ้ยท่านดอก
โอ้ อืม
นี่ลูกนี่หลานก็ยังยังหลายๆอยู่ท่านดอก
อืม
เออโอ
อืม้
อ่า
มาปวดมาผายลูกหลานเนี่ยโอ้ปรากฏว่าฝันถูกขึ้นอ่ะรถ
เออเป็นจังไดฝันว่าจังไดอืม
ฝันไหน ฝันว่าจังไดกะ
คืนแรกบ่นี่เอ้า
ฝันว่าจังไดกะก็แล้วแต่
อืม เออ
คือแต่ละฝันนี่มันสิมีสองติดมาเสมอ
โอ
อ่า
้
สิได้สองตลอดเลย
คือขาดสองมาได้
อืม
อืมเอาง่ายๆผู้ใดมักเล่นเลขวิ่ง
เออ
อ่า
วิ่งสองเลย
สอง โอ
โอ้
มันสองติดต้ลอด
แมน
โอ้อ่าคำผู้ใดมักวิ่งอะเอาสองไปเด้อครับเด้อ
อ่า
อ่าสองมา
เออสองสองมาแท้
อ่าสองมางวดนี่
อืม
อย่าลืมสอง
ๆฝันที่ได้มีแต่สองนี่คือได้หยังกับสองอย่าง
แมน
ไปไสก็ไปสองคนจังซี่บ่
แมนครับ
โอ
คือยังคืนแรกอ่าตองวัน
้
อ่า ก็ฝันว่าไปผู้ชายสองคนไปนำกัน
อ๋ออ๋อ
ที่ไปใช้ดอกไปเขาเมืองเมืองหนึงนี่ละปรากฏว่า
อ๋อ
อืม
คือยังคนหลายในหันอยากเข้าไปหนนะแต่มันไปบ่ได้
เออ อืม
ก็ปรากฏว่ามันมีอ่าผู้ชายผู้หนึ่งเอาเอาพระมาให้สององค์
โอ้อืม
อยู่ ใส่ถาดมาใส่พานพาน
อืม
พานเงิน
เออเคยผ่านมาอืมอืม
อ่า ก็เลย เอาเย็บเอาพานนั้นน้ำเพลินมา
เออ แต่อยู่ในพานนั้นมีพระสององค์
ก็ ในพานนั้นได้มีพระเครื่องนะ
โอ้
พระเครื่องสององค์
เออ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 
เป็นหลวงพ่อ
เออ
ดังด้วย
โอ้อืม
เออ สององค์องค์ละซ้ำทองปกมือนี่ละคู่กันลองซองสิผมได้ว่ามันมีสอง
เออ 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 โอ้ได้มาแล้วสอง
เออ พระเครื่องนี่เป็นหยังผมว่าเป็นแปดหรือเป็นเก้า
โอ้เอาแล้วแต่ผู้สิตีเด้อครับเด้อผู้ใดเป็น
เออแล้วแต่ผู้สิตีเด้อ
อ่าผู้ใดว่าแปดกับแม่นผู้ใดว่าเก้ากับแม่นนะครับ
อืม อ่า
ขึ้นอยู่กับโชควาสนาเนาะ
อ่าผมเรียกว่าสองมันมา
เออ
อืมอาจจะเป็นสองแปดหรือสองเก้าประมาณนี้
โอ้เออผู้เอาให้เป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มผู้กลาง
อ่า เออเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย มีอายุพอสมควรอยู่
อ๋อ
หัวละล้านดอก
เออเออเออ
อืม เอาละคนยื่นให้
กลางกลางคนดิ
บอกกับแมน
เออ
ก็ไอ้มีอายุแน่จังหน่อยอยู่ดิ
เอออายุน้อยๆก็สิ
ประมาณสัก
หกหกสิบเจ็ดสิบ
หกขึ้นแล้วล่ะ
โอ้รักหกขึ้นอืมเอา
ครับ หกขึ้นแล้วล่ะ
ครับผม
หกขึ้น
เออ
เจ็ดขึ้นแล้วล่ะเบิ่งทรงอยู่หัน
เออ พอเพชรก็เลยว่ามันเป็นเลข
แมนผมได้ว่า <coughs> ผู้ชาย กับสี่สองคน
เออ
อ่า
อืมที่ตีเป็นสองหาบ่เงตี ก็ได้
เออสองหาสองหก
อ่า
ก็แล้วแต่
สองหาสองหกก็แล้วแต่
อืม
บัดนี้ อันพระสององค์
เออ
กะต้องมีสองอยู่แล้วเป็นว่า
เออเออเออ
เออตีตีเป็นสองแปดถึงสองเก้าก็แล้วแต่ผู้ผู้ตี
โอ้อืมอืมอืมอ่า
เนาะ นั่นละ
อ่ามัน <coughs> ในเลขเอาขึ้นที่สามบัดนี้
อ่า วันนี้
อ่าสองคนเลยสิ
อ๋อคืนที่สามบอกบ่ได้
ฮะเป็นไร
คืนที่สามบอกบ่ได้เดี๋ยว
ขึ้นต่อมา
สรุปให้ขึ้นเมื่อคืนนี่
<laughs> เออเออ
อ่าโอแมน ต่อจากคืนนั้นมา
เออ
ก็ได้ ได้ปลา
เออ
ปลาสองตัว
เออฝันว่าได้ปลาสองตัวอีก
โอ้ปลาก็ได้สองตัวอีก
อ่าไปบ้านแห
เออ
ไปกับผู้ชายสองคนคือกัน
เออ
น้อง
มันน้ำมันแห้ง
เออ
ปลามันมีแต่ตัวใหญ่
เออ
ตำผุดแผ่น้
โอ โอ้
อันแผ่นแป้นเนี่ย
บักซี่หาโลพนละวะดิ
แมน
อืม
มันหักเป็น
อืม
ปลามีเจ็ดเด้
เออ
ปลามีเจ็ดนี่คือ
เออ
มันเป็นปลาทับทิม
เออ
กับปลาอ่าอหย่างปลายี่สบตัวใหญ่น่ะ
ปลาเออปลานิ่นปลาขาวปลาจีนปลาหยังก็มี
ปลายี่สบ
เออปลายี่สบติ
ปลาหลายอยู่แต่ว่า
อืมอืม
เอาแหวานไป
อืม
ได้ปลามาสองตัว
โอ้สำคัญคือเอาแหวาน
แมน
อืม
เอาแหวานไปได้ปลามาสองตัว
เอาสองอีกแล้ว
กะมีสองตัวแม่ได้มาไหม
เออ
ไปสองคนได้ปลาสองตัว
แมน
โอ้เอา
หันละ
เพิ่นมาย่ำ
เอาแล้วแต่ตีเตียวเด้อ
เออ เมื่อคืนนี้
นะ
เมื่อคืนนี้ป่ะนี่
เออกันนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้ดิ
เออ เมื่อคืนนี่ล่ะ
<laughs> เออ
อืม
นั่นแหละจังไหนมันก็มีสอง
ก็ติดสองไว้เลย
เออ
ครับ
อืม
คำว่าสองนี่เอาสองใส่ขึ้นไป เอาตาสองตรงไหนเข้าไป สองหา
แมน
ตาสองหาขึ้นไป
สองหาเพราะว่ามันมีผู้ชายสองคน
เออ เออ
อ่า
แม่นบ่
เออ
บ่หากับหกละผู้ชายเนี่ย
เออ
อืม
แม่นบ่
เออเออ
บ่หกกับเก้า
คือสิเดี๋ยวนี้พ่อเพชรนี่สีปล่อยนี่เลขนี่สีปล่อยสอง
สอง
สองตัวบ่มีสามตัว
สองไล่ขึ้นไปได้สองหาฮอดสองเก้า
สองหาห้าสองเก้า
แมน
โอ้เพราะว่าปูไส้ไปที่รับกัน
หรือขันว่ามันหลายตัวเล่นสองตัวเดียวพ่อ
เออเอาสองตัวเดียวไปซื้อรถมาดิ
แมน
กันมันหลายตัวหลาย
แมน
เออ
เออ กติมี
เออ
นะ
มันได้แต่สองทุกทุกทุกฝันเลยได้แต่สอง
แมน
วาน
อืม
ถูกฟันได้สอง
แหกับปลาสองตัว
เออ
ครับ
อ่ากับ แหกับแหหาแหหกอีก
ให้หาให้หกอีก
มันมีอยู่อีกคืนหนึ่งผมจำบ่ได้
อ่า
อืมคืนนั่นแหละคืนก่อนเมื่อคืนเนี่ย
อืม
นั่นแหละ
เอาสิเอาพ่อเพชรตัดสินใจว่าสองอย่าง
อ่า
ยังไงก็มีสองห้า
เออเอา
โอ้ อ่า
เอาสองห้า
ว่างไว้ก่อนละพี่น้อง
อืมอืม
ห้า
น่ะ
สองห้ามาอยู่แล้ว
เออ
อืม
เต่งๆแล้ว
เออ
สองห้า
เต็งๆเลยสองห้านี่
สอง แปดสองเก้า
แปดสองเก้า
สองแปดสองเก้า
โอ้สองแปดสองเก้า คือข้อหมายสามตัวนี่สองแปดเก้า
อืม
ดิ นี่ยังไง
คือติดสองติดสอง
บอ
ที่สอง
ที่สอง
โอ้สองแปดสองเก้า
อืม
อ่าที่สองละมีห้ามีแปดมีเก้า
โอ้มี
อ่า
มีสอง อ่าสอง
สองแปดห้า
สองแปด
สอง
สองแปดห้า
ถูกต้อง
โอ้สองแปดห้า
หรือว่าห้าแปดสองกาตัวเดียวกัน
เออสองแปดห้าห้าแปดสองสองแปดห้านะครับด้วยพี่ครับผม
อ่านั่นสามตัวเด้
เออ
หลุดออกไปแล้ว
เออ
ว่าสิบ่บอกนะสามตัว
เออ เออ
อืม
ว่าสิอุบอิบไปผู้เดียว
เออว่าที่เอาผู้เดียวอีก
เอาออกไปแล้วมัน
โอ
อัน้นะมันจะไปหา
เออ
เออมันมันสิ
ซื้อ
เอ
หายากเตี้ย
อ
ยากวันนี้
เอาสองเก้าสองหกครับ ไว้เนี่ย
อ่ากัน
อืม กัน
กันไว้คือเมื่อคืนนี่มันได้ป่ามิตัวใหญ่ๆนะมันเป็นป่ามีเกต
โอ้
อืม
สี่ไปสองเจ็ดอีก
ถูกต้อง
อืมเอาสองเจ็ด
เลขล่อง
อืมตัวกัน
อืมเลขล่อง
เอา
อันนี้
มีสองเก้ากับมีสองหกนะครับด้วยพี่ครับ
อืม
นี่
บานี้ อ่าฝากตัวกันอีกตัวหนึ่ง
ตัวกัน
แปดห้า
แปดห้าโอ้นี่ดิ
แยกออกมาจากนี่
โอ้แยกเอาโอ้สองสองตัวนี่มีแปดห้า
แยกแยกออกมานั่น แอน
อืม
เท่านั้นล่ะเลข
อืม
งวดนี้
อืม
บ่มีอื่น
ไม่มีอื่น
เอ่อถ้าจะวิ่งวิ่งสอง
อ่า เอาผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักวิ่งครับพี่ครับผม
อืม
วิ่งสอง
แอน
อืมเอา พอฝันยามใดก็มีแต่สอง อืม
อย่าลืมนะว่าถ้าช่วงนี้ดวงกำลังขึ้น
อ่า
โอ้
ดวงกำลังขึ้นฝันกำลังแม่น
ดวงพ่อเพชรกำลังขึ้นอืม
ฝันกำลังแม่น
โอ้
คันได้เขาแล้วคือมันนี่เขาติดติดติดกันอยู่หลายงวดอยู่
เข่าเงาเลย
แม่น
ให้เฝ้าเอา
อืม
ให้ฟ้าวเอา
อืม อืม
อืม
เออ
อืม
ให้ฟ้าวเอา
อย่าฟังตะเว้าซื่อๆ
แม่น
อืม
อืม
คือในถ้าถ้ามันถ้ามันได้ออกไปแล้วมันก็สิ
อืม
ก็มันก็สิ
อืม มันถึงเขาเงาตลอด
อ่าถ้ามันได้เข่าแล้วมันเข่าเหย้า
อืม เออ
อืม
เพิ่งปีวันหนึ่งบ่
เออ
ต้นปีไก่เนี่ยเนาะ
เออ แมนเงาเลย
เบิดเบิดปีเนาะ
อืมอย่างว่าเกือบยี่สิบงวด
อืม
แม่น
เข้ามาตลอดเลยสิบกว่างวดย้อนเลขทะเบียนรถเพิ่นนั่นน่ะ
อะไร
ทั้งสองคัน
มีเท่านี้ล่ะเลขที่
มีเท่านี้
แม่น
เออ
มันตีได้ซ้ำนี่
เออ อืม
แต่ที่แน่ๆคือสอง
อืม
อืม
สองหยัง
เอา อืมสองยังบ่
เอากับพระ
สองหาฮอดสองเก้าพุ่นละ
อืม ปลาสองตัว
เออปลาสองตัว
ได้ก็ได้พระสอง
เออ
องค์
ไปน้ำกันกับสองคน
ผู้ชายก็ไปน้ำกันสองคนตลอด
เออเออก็เลยมี
บ่บ่มีผู้หญิงในงานนี่
เออ
อืม
โอ้ งานนี้บ่มีบ่มีซีบ่ทำไม
อืม
ฮะ
<laughs> งานนี้บ่มี
บ่มีผู้หญิง
เอองานนี้ไม่มีไม่มีผู้หญิงครับพี่ซีครับผมอืม
อ่า
โอ้หาเสียงอยู่บ่เนาะฮะ
เออดังว่านี่แล้ว
เนาะหามาหลายงวดซ้อนแล้วเด้
เอออยู่จักสิบงวดนี่เด้อหานี่
อืม
ไม่มันสิบ่อยู่ตลอดปีบ่
อืม
ได้ยินเพิ่นว่าได้ว่าอยู่ตลอดปีเด้ขายังบ่ได้คิดหาบ่ได้เอาหาใส่เด้อว่าซั่นว่าอืม
<laughs>
เอา
เอา
เวท
โศกมานกันสู่ขู่สู่คนเด้อครับเด้ออ่ะใครอยากได้
อืม ครับ อืมแคปหน้าจอไว้ครับ
ให้ดู
เอฟ ซี ครับผม
ให้ชม
อ่าสำหรับพ่อเพชรร้านไก่ย่างนะครับนะเห็นจะจะชัดๆครับ
ผู้ใดซื้อบ่เคยถึง
เออ
ซื้อซะงวดนี้
โอ
โอ้ใครบ่เคยถือเลขซื้อสร้างว่านี่
้
เออซื้อซะ
อยู่ในนี่เลยติ
อยู่นี่แหละ
อืม
คุณจะคุณจะได้ถือเลขเลย
เออ
เออ
โอ
ผู้อยากถือเลขซื้อซะ
้
ซื้อรถ
โอ
เออ้ คำบ่ซื้อคำบ่ถือกว่านี้ว่าต่อไปก็บ่ถืออีก <laughs> บ่ให้ซื้อถือเด้อบ่ถือได้เนาะ
แหกกดกันเลย
เออเออเอาพี่น้อง
เอาเว้ารั่วหัวมวนครับ
เอา
เอฟ ซี ครับผมอืมอยากได้ก็ซื้อเอาเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม
อ่าอยากได้ซื้อเอาเลย
อืมก็
ให้
อืม
จะลืม
รีบหา หาเบิ้งลอตเตอรี่
อืม
ครับผมอืม
นี่ก็เอา
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับ เอฟซี
ครับ
ครับผมโศกมันลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
เอาสำหรับ